ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งกาฬสินธุ์หน่อยเรื่องด่วนอีกเหมือนกันเอาเกิดอะไรขึ้นเม
เหตุการณ์นี้ค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะคะพยายามที่จะไล่ล่าแก๊งมอดไม้ค่ะที่มีการแอบลักลอบตัดไม้ในพื้นที่ป่านะคะจนกระทั่งทำให้สุดท้ายเนี่ยเกิดอุบัติเหตุรถของเจ้าหน้าที่ป่าไม้คว่ำและทำให้มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้เสียชีวิตไป1บาดเจ็บอีก2ค่ะซึ่งเราได้กล้องหน้ารถตอนที่มีการไล่ล่ารถคนร้ายมาค่ะ
นี่ โอ้ ครับนี่คือภาพวินาทีไล่ล่าถูกไหมที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก่อนจะเสียชีวิตนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วนี่ผู้ก่อเหตุ
เปิดเสียงหน่อยนะฮะ สังเกตมันโยนมันคือไม่น่าจะทิ้งน่าจะล่วงอ๋อมันโยนด้วย
โยนทิ้งตั้งใจโยนทิ้งให้ขัดขวาง
นี่ฮะ แล้วเข้าใจว่าทำให้รถเสียหลักด้วยป่ะ
ใช่ค่ะ
ดูนะฮะเปิดเสียงด้วยครับ โอ้ยตายแล้ว คุณผู้ชมครับนี่คือนาทีเจ้าหน้าที่ตายนะฮะ คุณผู้ชมครับเพภาพกลับไปใหม่ฮะมันโยนไม้สกัดนะฮะแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยยิงแล้วนะฮะเนี่ยฮะแล้วรถหัวหน้าเสียหลักฮะ ครับดูภาพนาทีไล่ล่าไปเลยเพราะว่าเหตุการณ์นี้ไล่เรียงอย่างนี้ฮะหัวหน้าที่เสียชีวิตคือหัวหน้าพลวัฒน์ชนะบุญเป็นหัวหน้าหน่วยนะครับคุณผู้ชมฮะชุดไล่ล่าครั้งนี้คุณผู้ชมอย่างที่เห็นมันโยนท่อนไม้สกัดนะฮะแล้วรถของหัวหน้าพลวัฒน์ก็เสียหลักจริงๆเนี่ยลูกน้องรีบนำตัวพลวัฒน์ไปส่งโรงพยาบาลนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และมีลูกน้องที่บาดเจ็บคนอื่นอีก
ซึ่ง มีลูกน้องที่บาดเจ็บอีก2คนค่ะซึ่งตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วค่ะ
นี่ โอ้ย ไหนตัดภาพไปตอนที่ล็อกตัวคนร้ายมีไหมเห็นบอกว่าไปล็อกตัวไอ้คนร้ายได้นะฮะชื่อว่านายสมบัติถูกไหมฮะ
มีค่ะ ค่ะ
ขณะหนีจอดรถซ่อนตัวอยู่ในนาของชาวบ้านที่บ้านบ่อแก้วอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ไปยึดรถกระบะที่ใช้หลบหนีแล้วมันโยนท่อนไม้ขวางเจ้าหน้าที่ตำรวจนาคูเนี่ยเห็นบอกว่าไปแจ้งข้อหาคือครอบครองไม้โดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็หลังจากล็อกตัวได้คุณผู้ชมดูนะฮะ ตอนมันหนีอ่ะ นี่เราเพิ่งรู้นะเจ้าหน้าที่เสี่ยงชีวิตคือเอาจริงเจ้าหน้าที่ก็คงเขาก็ยังคงจะยิงยางใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยฮะ โอ้โห แล้วมันขวางเลนอย่างนี้เลย เหตุการณ์ครั้งนี้ครับคุณผู้ชมฮะหลังจากเกิดเรื่องวันนี้กล้องหน้ารถของเจ้าหน้าที่ที่เราได้มาเนี่ยนะฮะขอแสดงความเสียใจในการสูญเสียเจ้าหน้าที่ป่าไม้คือคุณพลวัฒน์รู้สึกว่ามันจะมีกล้องวงจรปิดด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ตอนรถคนร้ายขับเข้าป่าไหนลองเปิดวงจรปิดคู่ขนานกันสักนิดหนึ่ง เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยที่ไปตามข่าวนี้ ก็คือทางด้านของคุณศักดานี่ฮะอ๋อที่มันจอดหนีใช่ป่ะเมย์
ใช่ค่ะ
นี่
หลบซ่อนตัวอยู่ที่นาของชาวบ้านที่บ้านบ่อแก้วอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตามไปจับกุมตัวได้เราจะได้ยินเสียงกล้องหน้ารถเป็นที่เป็นตอนจับตัวแต่อาจจะไม่เห็นภาพตอนจับนะคะมีเสียงตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกุมตัวหนึ่งในผู้ก่อเหตุคือนายสมบัติอุทธกิจอายุ55ปีที่หลบซ่อนอยู่ในที่นาของชาวบ้านค่ะ
พอแล้ว ครับ หลังจากเกิดเหตุวันนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครคุณชูศักดิ์รู้ยิ่งใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ท่านเองเข้าเยี่ยมลูกน้องนะฮะก็คือเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่บาดเจ็บดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งฮะเพราะท่านผู้ว่าพบว่ามี2คนที่ได้รับบาดเจ็บจากการไล่ล่าขบวนการลักลอบตัดไม้บนเทือกเขาภูพานจังหวัดสกลนครและถ้าเปิดภาพรถคนร้าย ที่กับรถเจ้าหน้าที่เอาขึ้นมาให้ดูด้วยเพราะรถเจ้าหน้าที่เองก็พังยับเหมือนกันส่วนรถของคนร้ายมันไปจอดทิ้งไว้ในป่าโดยทางท่านผู้ว่าเองเนี่ยเล่าให้ฟังว่าคนเจ็บก็คือฝั่งเจ้าหน้าที่จริงๆแล้วคือ3รายแต่กลับบ้านได้แล้ว1รายแล้วก็ขณะเดียวกันผู้ว่ายังบอกว่าขบวนการขนไม้หลบหนีเห็นบอกว่ายังมีหลบหนีไปด้วยได้บางส่วน
อีกหนึ่งคนใช่ค่ะ
มีเสียงของท่านผู้ว่าให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ลองฟังดูหน่อยฮะ
ปัจจุบันเนี่ยมีการลักลอบไปตัดไม้เพิ่มมากขึ้นและพื้นที่ป่าไม้กว้างขวางเจ้าที่ก็มีจำกัดนะครับงานเพื่อเป็นมาตรการป้องกันนะครับต้องให้หน่วยป่าไม้นะได้มีการเดินลาดตระเวนอย่างน้อยเดือนละครั้งก็จะได้ทราบว่าในพื้นที่มีการลักลอบไหมนะครับแล้วก็เคสนี้ก็เป็นบทเรียนเมื่อเจอผู้กระทำผิดนะครับก็ต้องมีการประสานมีข้อมูลเบอร์โทรศัพท์หน่วยงานต่างๆที่ว่าจะให้การสนับสนุนเราอย่างไรนะครับ เพราะเวลาเหตุการณ์มันกระชั้นชิดนะครับถ้าเราไม่มีข้อมูลเหล่านี้เราปฏิบัติโดยลำพังนะครับก็อาจจะเกิดความเสียเปรียบในการทำหน้าที่นะครับเพราะงั้นก็ขอให้หน่วยป่าไม้เองนะครับก็ต้องนำครั้งนี้มาเป็นบทถอดบทเรียนแล้วก็มีมาตรการทั้งป้องกันแล้วก็ ซักซ้อมในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้ ผู้ปฏิบัติหน้าที่มีความปลอดภัยต่อไปครับปัจจุบัน
นี่แหละครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะนี่คือเหตุการณ์ล่าสุดในวันนี้
ค่ะ